โกโก้เย็นทำง่ายอร่อยด้วย สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เราสามารถทำดื่มเองได้ที่บ้าน หรือว่าจะทำสร้างรายได้ให้ตัวเองก็ได้นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะทุกคน เริ่มจากผงโกโก้แก้ว สิบหก ออนซ์ เราใส่ สาม ช้อนชานะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เราใส่ ห้า ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ ใส่ไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ใส่ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ คนให้ละลายเข้ากันนะคะ โกโก้กับน้ำร้อนทั้งสองแก้วเลยนะคะ ผงโกโก้หาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไปเลยค่ะ ใส่นมข้นจืด แก้ว สิบหก ออนซ์ ยี่สิบ มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ นมสด แก้ว สิบหก ออนซ์ สามสิบ มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยนมข้นหวาน แก้ว สิบหก ออนซ์ สี่สิบ มิลลิลิตร แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ห้าสิบ มิลลิลิตร ถ้าเราทำขายอยากลดต้นทุนก็ใส่น้ำตาลแทนนมข้นหวานได้นะคะ แล้วก็ใส่ครีมเทียมแทนนมข้นจืดได้ค่ะ คนให้เข้ากันทั้งสองแก้วเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเทใส่แก้วน้ำแข็งทั้งสองแก้วเลยนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ และแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ พอเราเทเต็มแก้วแล้วเราก็จะ top ด้วยนมสดหรือว่านมข้นจืดก็ได้นะคะ อันนี้เปิ้ลใช้นมข้นจืดค่ะ top ด้านบนนะคะ หรือใครจะตีฟองนมใส่ก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้โกโก้เย็นของเราน่าดื่มมากขึ้นนะคะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยละค่ะ ถ้ายังไงทำดื่มเองก็ได้ หรือว่าทำสร้างรายได้ให้ตัวเองก็ดี ลองทำดื่มกันดูนะคะทุกคน อร่อยสุดๆเลยค่ะ